รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyer Guide ส่งท้ายปีเก่ากับทำเลชื่อดีดี สุขสวัสดิ์ราชบูรณะ ทำเลที่อยู่ห่างศูนย์กลางธุรกิจเพียงแค่แม่น้ำกั้น รถไฟฟ้าก็จะมา ราคาที่อยู่อาศัยก็ยังไม่แพง ไปดูทาวน์โฮมแบรนด์เนม Pleno สุขสวัสดิ์ หกสิบหก สามห้องนอน สองห้องน้ำ ครอบครัวเริ่มต้นอยู่กันได้แบบสบาย ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ Whizdom Connect สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่ง คอนโด สี่สิบเอ็ด ชั้นใจกลางกทม ส่วนหนึ่งในบิ๊กโปรเจกต์ดัง Whizdom หนึ่งศูนย์หนึ่ง พื้นที่ สี่สิบสาม ไร่ มีครบทุกอย่างสำหรับชีวิตสมัยใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไหนใครที่ยังไม่ได้ของขวัญจากลุงซานต้าบ้าง มีเยอะเลยลุงแอนดี้ก็ไม่ได้ครับผมไม่มีอะไรให้นอกจากใจของผมครับแต่อีกไม่กี่วันนี้ก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีห้าสิบเก้าปีวอกแล้ว เพราะฉะนั้นอะวันนี้เรามีของขวัญให้คุณครับเราจะพาคุณไปในทำเลที่เด่นๆโครงการดีๆกับ Home Buyers Guide และผมแอนดี้เขมมุกครับและวันนี้ครับทำเลเด่นของเราครับแหมเป็นชื่อที่มงคลเหลือเกินสุขสวัสดิ์เจอหน้าใครสุขสวัสดิ์เฮ้ยยูสุขสวัสดิ์ ไปสุขสวัสดิ์ดีกว่า
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นโมดัสวิภาวดี ทาวน์โฮมสามชั้นติดถนนวิภาวดี ใกล้แยกหลักสี่ เริ่ม สี่ล้านสี่แสนบาท โทร หนึ่งหกสองสอง
สุขสวัสดิ์ครับสุขสวัสดิ์เป็นชื่อของถนนสายหนึ่งที่อยู่ในโซนด้านใต้ของกรุงเทพมหานครครับระยะทางเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรเริ่มจากแยกจอมทองไปจนสุดนู่นเลยครับตรงปากอ่าวไทยบริเวณป้อมพระจุลครับในเขตจังหวัดสมุทรปราการนู่นเลยโอ้โหระยะทางขนาดนี้ survey สามวันก็ยังไม่จบนะครับงั้นวันนี้ครับแอนดี้จะพาคุณมาดูสุขสวัสดิ์ที่อยู่ในพื้นที่เขตราชบูรณะก็แล้วกันครับเพราะว่าสุขสวัสดิ์ในช่วงนี้เนี่ยถือว่าอยู่ใกล้กับเขตศูนย์กลางธุรกิจอย่างพระรามสามมากที่สุดครับแล้วก็เข้าถึงง่ายที่สุดอีกด้วยครับเพราะใช้ได้ทั้งทางด่วนขั้นที่หนึ่งผ่านไปถึงสะพานพระรามเก้าครับแล้วก็มีวงแหวนอุตสาหกรรมผ่านทางสะพานภูมิพลได้อีกด้วยเห็นไหมสะดวกสบายขนาดไหน ยังยังไม่พอครับ เพราะอนาคตเนี่ยสุขสวัสดิ์เขาจะมีรถไฟฟ้าให้เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นเอง ช่วงที่เรียกว่าเตาปูนราชบูรณะนะครับ โดยรถไฟฟ้าสายนี้นะครับจะวิ่งไปตามแนวถนนสุขสวัสดิ์ไปจนสุดเส้นทางที่สถานีสุดท้ายนั่นก็คือสถานีครุในครับ อยู่แถวๆซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ นั่นเองข่าวความคืบหน้าล่าสุดของโครงการนี้นะครับคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างกันได้ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ และเริ่มให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ ส่วนสภาพพื้นที่ของสุขสวัสดิ์ราชบูรณะในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเป็นย่านที่อยู่อาศัยเดิมเป็นส่วนใหญ่ครับ ตามแนวถนนใหญ่ก็จะมีอาคารพาณิชย์เต็มไปหมดเลยครับ ร้านค้าบริการต่างๆ มีครบทุกอย่าง ห้างสรรพสินค้าก็จะเป็นประเภทซูเปอร์สโตร์ทั้งโลตัสและบิ๊กซีครับ ส่วนบ้านใหม่ของคุณถ้าสนใจแถวนี้แล้วก็ก็คงต้องเข้าไปดูในซอยย่อยครับ มีโครงการใหม่ๆให้เลือกอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ประเภททาวน์โฮมสองชั้น ราคาก็เริ่มประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก ล้านบาทขึ้นไปครับ แล้วยังมีบ้านแฝดอีกด้วยนะ ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทครับ อย่าลืมอย่าลืมครับ ตรงนี้ใกล้ศูนย์กลางเมือง แค่ข้ามแม่น้ำเท่านั้นเองครับ สาธุขอให้รวยได้เถิดคุณ พื้นที่สุขสวัสดิ์นี่เขาดีจริงๆเลยนะครับ นอกจากชื่อเขาดีแล้วนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าข้ามมาเนี่ยจากแม่น้ำมาก็ถึงพระรามสามสาทรแล้วนะครับ ทางด่วนก็มีวงแหวนอุตสาหกรรมก็มีรถไฟฟ้ามีแน่นอนแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ อยากได้ที่นี่ไหมครับ ถ้าอยากได้มาเลยครับ Home Choice แรกของเรานะที่พาคุณไปดูเนี่ยเป็นโครงการที่มีทั้งบ้านแฝดและก็ทาวน์โฮมด้วย ถูกใจแน่นอนครับ เพราะที่นี่มีชื่อว่า Pleno Pleno ครับสุขสวัสดิ์หกสิบหก เจอกัน
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ชวนชื่นเจริญ สาม ทาวน์โฮมพร้อมอยู่หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ใกล้รถไฟฟ้าท่าพระ เริ่ม ห้าล้านสองแสนบาท โทร หนึ่งหกสองสอง
ลาลาลาหายเหนื่อยจังเลยคุณผู้ชมครับแหมจะเหนื่อยแค่ไหนอยู่ข้างนอกเนี่ยกลับมาเจอบ้านแบบนี้ของเรา มันหายเหนื่อยไปทิ้งสะกดคำว่าเหนื่อยนี่ไม่เป็นเลยนะครับ โอ้โห
และไม่ใช่เท่านั้นนะครับคุณแอนดี้นะครับ
อ้าวสวัสดีพี่สุเทพครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โครงการ Pleno สุขสวัสดิ์ หกสิบหก ของเรานะครับ เรายังมี facility หลายอย่างนะครับ ที่จะสามารถสร้างความอบอุ่นให้กับคุณแอนดี้แล้วกับลูกบ้านนะครับที่อยู่ในโครงการเรายกตัวอย่างเช่นคลับเฮาส์นะครับนะครับสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
คุณแอนดี้สามารถที่จะขี่จักรยานได้โดยรอบนะครับของโครงการ โดยที่มีความปลอดภัยนะครับ เพราะเรามีรปภดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก นี่คือพี่ชายของเราที่จะพาเราเนี่ยมาดูโครงการดีๆครับ กับ Pleno
สุขสวัสดิ์หกสิบหก
สุขสวัสดิ์หกสิบหก นั่นเองครับ และโครงการของเรานี่อยู่บนพื้นที่เท่าไหร่ครับ
โครงการ Pleno สุขสวัสดิ์หกของเราเนี่ยครับอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่นะครับ
อืม
จำนวนยูนิตทั้งหมดก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูนิตนะครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะไป
ใช่ครับ
นะกำลังพอดีพอดีและมีกี่แบบล่ะครับ
ใช่ครับ เรามีอยู่ สอง แบบนะครับ เรามีบ้านทาวน์เฮาส์ สิบแปด วาจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม ยูนิตนะครับ
ครับ
แล้วตัวบ้านนะครับอีก สามสิบสี่ ยูนิตครับ
ในก็รวมกันก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดยูนิตนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดยูนิตครับ
แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยทาวน์โฮมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
เนี่ยบ้านของเราเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเดียวกันหมด
ใช่ครับผมเป็น สิบแปด วาแล้วครับ หน้ากว้าง ห้าเมตรห้าสิบนะครับ
อ่า และส่วนบ้านแฝดก็เหมือนกันหมดไหมฮะ
ครับเหมือนกันหมดแล้วครับจะเป็นบ้านแฝดที่บนพื้นที่ สามสิบหก ตารางวานะครับ
อ่า โอเคได้ งั้นเราเข้าไปดูกันเลยไหมฮะ
ครับ
วันนี้พาผมไปดูที่ไหนดีพี่
อขอไปดูบ้าน สิบแปด วาก่อนนะครับ
อ้าวโอเคได้เลยเชิญครับพี่
เชิญครับ เชิญครับ ครับเชิญครับคุณดี้ครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหย
เป็นไงครับ
นี่ ข้างนอกก็สวยแล้วนะดูอบอุ่นแล้วนะเข้ามายิ่งอบอุ่นเข้าไปใหญ่เลยอันนี้เป็นสไตล์อะไรครับ
ครับผม ครับ ยิ่งอบอุ่น ครับผม โมเดิร์นคลาสสิกครับผม
โมเดิร์นคลาสสิกนะ
เราออกแบบบ้านให้ให้ดูอบอุ่นนะครับมีความสุขนะครับ
ครับ พื้นที่ของบ้านของเรานี่เท่าไหร่นะฮะ
ครับบ้าน สิบแปด ตารางวานะครับพื้นที่อาศัยเรา หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ
อืม ก็คือจะมีทั้งหมดสาม
มี สามห้องนอนนะครับ สอง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์
อ่า โอเค ได้ งั้นเรามาทัวร์บ้านกันดีกว่า
เชิญครับ
นี่เข้ามาตรงนี้ก็เป็นแน่นอน
อ่าเป็นโซน living room แล้วครับผมนะครับ
living room นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว
ใช่ครับผม
dining table ของเรา
ใช่ครับ
นะครับ
นะครับ
นะฮะ ห้องครัวเป็นไงฮะ
ก็ห้องครัวนี้อันนี้แล้วแต่ลูกบ้านจะปรับปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะอยู่ห้องครัวในบ้านก็ได้หรือจะข้างนอกก็ได้นะครับ
ครับ อืม อ่า
แต่เรายังมีโซนพิเศษก็คือโซนที่เป็นโซนอเนกประสงค์นะครับที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการลูกค้าได้ลูกค้า
ครับ อืม
บางท่านอาจจะทำเป็นห้องนอนนะครับหรืออาจจะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะครับหรืออาจจะทำเป็นห้องครัวก็ได้นะครับเชิญครับ
ครับ อืม นี่ชั้นสองแล้วคุณผู้ชม
อันนี้คือห้อง
นะฮะ
Master Bedroom นะครับที่มีขนาดหน้ากว้างใหญ่มากนะครับก็คือเต็มพื้นที่ของบ้านนะครับสามารถ
อืม ครับ อืม
take view ชมข้างนอกได้เต็มที่
โอ้สวยมากเลยทีเดียว
นะครับ
แล้วยังมี walk-in closet อยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วเราก็จะมีระเบียง
ให้คือสามารถเดินออกไป take view ได้เลย
ใช่ครับสามารถ take view ได้นี่ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับผมสำหรับให้ทางลูกๆนะครับของลูกบ้านนะครับสามารถใช้เป็นห้องนอนได้นะครับ
นี่ ดีมากเลยโอ้ยน่ารักจังเลย แล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นบ้านหลังแรกในการสร้างครอบครัว
ครับ ใช่ครับ
โอ
ห้องนี้เราจะสามารถปรับเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ
้
หรือเป็นห้องนอนก็ได้
ก็คือสามารถทำเป็นห้อง entertainment ได้
ใช่ครับใช่ครับหรือทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ
นะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันโอเคมากเลยอะ
ก็ได้ด้วยครับ
วันนี้ทำเลที่ตั้งของเราเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะสุขสวัสดิ์ถือว่าเป็นทำเลที่คนเนี่ยกำลังมองหาที่อยู่อาศัยอยู่เยอะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้โครงการเราเนี่ยสร้างเสร็จไปถึงไหนแล้ว
ก็โครงการของเราครับดำเนินการก่อสร้างไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
โอ้โอเคเลยนะฮะก็อย่างที่บอกไปย้ำอีกที สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ยูนิต
ครับ
ซึ่งเราจะมีการเนี่ยแบ่งออกมาเป็นทาวน์โฮมส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นบ้านแฝดส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับยังมีอยู่เยอะใช่ไหม
เราขายไปแล้วเนี่ย สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยังทันอยู่นะ
ยังทันครับ ยังทันครับแต่ต้องรีบนะครับ
ทันอยู่ ราคาครับ
ครับ ในส่วนของทาวน์โฮม สิบแปด วานะครับ เราเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ล้านนะครับ
สองจุดห้าเก้า ล้านอืมนะครับซึ่งทุกทุกทุกหลังของทาวน์โฮมนี้ไซส์เท่ากันหมด
ครับผม ครับ ครับผม
ถูกไหมฮะและบ้านแฝดล่ะ
ครับ บ้านแฝดเราเริ่มต้นที่ สามจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ บนพื้นที่บ้านแฝดเราคือ สามสิบหก ตารางวานะครับ นะครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับ
อืม
เรามี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว สามารถจอดรถได้
ครับ
สอง คัน
อ่าและนะคุณผู้ชมครับผมว่าน่าจะเคลียร์กันแล้วมีเวลาแวะมาดูกันได้เลยเพราะที่นี่เนี่ยผมบอกเลยว่าพี่สุเทพรอคุณอยู่ตลอดและรวมไปถึงนะเซลล์คนอื่นๆด้วยนะครับก็วันนี้ฝากด้วยแล้วกัน
ครับ ครับ ครับผม
Pleno สุขสวัสดิ์หกสิบหกครับขอบคุณมากครับ
วัดหกสิบหกครับ ขอบคุณมากครับผม
ชอบไหมครับคุณผู้ชมครับ ชอบโอ้ผมรู้เลยอ่านใจคุณออกชอบผมใช่ไหมครับ อุ้ยอ๋อชอบบ้านงั้นมาดูเลยนะครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งมาดูดูรายการให้จบก่อนครับเพราะยังเหลืออีกหนึ่ง choice ครับอีก choice หนึ่งนี่เราข้ามไปทำเลเด่นๆเลยโดนโดนสุขุมวิทจะเป็นสุขุมวิทที่ไหนสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ชวนชื่นโมดัสวิภาวดี ทาวน์โฮมสามชั้นติดถนนวิภาวดี ใกล้แยกหลักสี่ เริ่ม สี่ล้านสี่แสนบาท โทร หนึ่งหกสองสอง
มันสุดยอดมากคุณผู้ชมครับ โอ้โห เข้ามาแล้วมันรู้สึกสบาย เหมือนคอนเซปต์ที่นี่ครับ more than just a living space โอ้โห เมื่อชีวิตของคุณเนี่ยได้มาอยู่ที่นี่แล้ว ผมบอกเลยว่าทุกสิ่งอย่างนั้นจะเชื่อมโยงเข้ามาครับนะให้คุณเนี่ยได้รู้สึกว่า blend กับทุกสิ่งอย่างจริง ๆ นะฮะ เพราะว่าที่นี่แหละคุณเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยคุณจะได้วิถีชีวิตเทคโนโลยีโอ้โห นี่สำคัญมาก แล้วก็รวมถึงธรรมชาติที่มารวมตัวกันเป็นสิ่งเดียวทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากออกไปไหนอีกแล้ว ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ Whizdom Connect สุขุมวิทร้อยหนึ่งครับ โอ้ สบายมากจริงๆโอ้
สวัสดีค่ะคุณแอนดี
my god อุ้ย
้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณต่ายใช่ไหมครับ
ต่ายค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนพาคุณแอนดี้ชม Whizdom Connect ของเราค่ะ เราไปชมกันเลยดีกว่าไหมคะ เพราะว่าความสวยงามกำลังรอคุณแอนดี้อยู่
เอ้า ไปเลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะคุณแอนดี้
ขอบคุณมากคุณต่าย
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่คุณแอนดี้มาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะแต่ขออนุญาตเอ่ออธิบายโครงการภาพรวมของเรา
ขอบคุณมากครับ
จริงๆโครงการเราเนี่ยจะเรียก
ครับ
Whizdom หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่หมายถึงเป็นโครงการที่เอ่อรวบรวมระหว่างที่พักอาศัย
ครับ
แล้วก็สถานที่ที่เอ่อเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ
อือฮึ
ซึ่งจะประกอบด้วยคอนโดมิเนียม สาม เฟสนะคะ
ครับ
เฟสหนึ่ง เฟสสอง และเฟสสาม รวมไปถึงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าโครงการก็คือบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ ครับ
จะเป็น shopping mall เป็น
อ๋อ
lifestyle mall ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Whizdom Connect นะคะ
ครับ
Whizdom Connect เนี่ยเอ่อจะประกอบไปด้วยที่พักอาศัย หกร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม
ยูนิตนะคะทั้งหมด
ครับ
สี่สิบเอ็ด ชั้นค่ะคุณแอนดี้ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Social Connection Lounge ค่ะ ซึ่งจะเป็นเอ่อพื้นที่
อืม
Facility ขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ
อืม
จะมีฟรี Wi-Fi ให้ทางลูกบ้านเนี่ยเข้ามาใช้บริการได้เต็มที่เลย
โอ้ ยอดเยี่ยม
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยจะมีทางลิฟต์แก้วค่ะ ลิฟต์แก้วเชื่อมจากตัวชั้นล่างเป็น
ครับ
ground floor ขึ้นมาที่ชั้น ห้า เพื่อพูดปะสังสรรค์กับเพื่อนนะคะได้สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำซึ่งเป็นระบบน้ำเกลือนะคะกว้าง
ครับ ครับ อื
เก้า ยาวสามสิบ
ม
เมตร แล้วก็จะมีโซนที่เป็นฟิตเนสด้วย
สามสิบเมตรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหว่ายกันเหนื่อยเลย
เรียกได้ว่าว่ายกันเหนื่อยเลยค่ะ
อืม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 
ในส่วนของ Resident เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ชั้น ห้า ถึงชั้น สี่สิบเอ็ด นะคะจะเริ่มไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กเลย
ครับ
คือไซส์ หนึ่ง ห้องนอนประมาณ
อ่า
ยี่สิบหกจุดเก้า ถึง ยี่สิบเก้า ตารางเมตร
โอเค โอเค
ค่ะแล้วก็ไซส์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากเลยคือไซส์ Flexi two Bedroom
ครับ
ไซส์ สามสิบแปด ตารางเมตรถึง สี่สิบสอง
โอ้
อ่าเรียกได้ว่าไซส์เนี้ยค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรนะคะจะเป็นลักษณะห้องแบบ
โอเค ครับผม
หนึ่ง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์
โอเค มา ไปดูห้องกันดีกว่าครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะคุณแอนดี้
ขอบคุณครับ โอ้โห
ค่ะ
ห้อง cozy มาก
ใช่ ตรงนี้ค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าห้องนี้ค่อนข้างได้รับความนิยม
ครับ
ห้องนี้เราเรียกว่า Flexi two Bedroom นะคะ เป็นไซส์ สามสิบแปดจุดสาม ถึง สี่สิบสอง ตารางเมตร
อืมพื้นนี่ให้อย่างนี้เลยไหมฮะ
เลย พื้นนี้เป็นลามิเนตค่ะ ความหนา สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ
ว้าว ดีมาก
อ่า
ดีมาก อ่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นตรงไหนดีครับห้องน้ำก่อนเลยแล้วกัน
อ่าห้องน้ำก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ขออนุญาตครับ
ได้ค่ะ
นี่ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นห้องน้ำที่ผมว่าดูมีความเป็น loft อยู่ในตัวเหมือนกันนะ
ตัวผนังนะคะจะได้เป็นกระเบื้องสีโทนนี้เลยนะคะ
ได้อย่างนี้หมดเลยใช่ไหมฮะอืม
ได้อย่างนี้หมดเลย
โอเค ห้องน้ำผ่านเลยผมชอบ
ค่ะ
นี่ครับ มาส่วนของ kitchen ไหม kitchen ไหม
อ่า kitchen ก่อนก็ได้ค่ะ
ไหนดูสิ
คือเรามีส่วนของประตูสไลด์แยกให้ตรงนี้ก็เวลาทำกับข้าวจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ
อืม เยี่ยมมาก
ค่ะ
อันนี้เป็น
มี built-in ชุดนี้ให้ด้วยค่ะค่ะ
อันนี้ให้อย่างนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ โทนสีนี้เลย
โอเค นี่ก็เป็นโต๊ะนะฮะสำหรับนี่ห้องนี้ประมาณสักสองคนนะจะกำลังพอดีนะ
ใช่ค่ะกำลังพอดีค่ะ
สามคนก็ยังได้เลยเอาจริงๆแล้ว
ได้ค่ะ เพราะเรามีอีกห้องนึงค่ะ
นะครับ อ่า
ตัวนี้เป็นห้อง functional หรือเป็นห้อง multi purpose ที่ลูกค้าสามารถทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงาน หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ลูกค้าต้องการ อันนี้เราทำให้เป็นไอเดียค่ะ ถ้าเป็นห้องนอนก็จะเนี่ยใส่เตียงได้สักสามฟุตได้
โอ้ดีมากเลย
ค่ะเชิญค่ะคุณแอนดี้
ครับ
ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนของ living
ฮะ
สบายไหมคะ ระยะของการดูทีวีก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสม
ขออนุญาตนั่งเลยไหมฮะ
เชิญเลยค่ะขออนุญาตด้วยเลย
อ้าวเชิญครับมาดีเลย
ตรงนี้นั่ง take view ด้านข้างเนื่องจากจะมีเป็นพื้นที่ระเบียง
โอเค
สามารถ take view ได้นะคะแล้วก็จุดเด่นของเราอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นส่วนของที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้เรามี
อืม
grille ปิดให้ค่อนข้างเรียบร้อยเลย
โอ้ดีมากเลย
ค่ะไฮไลท์ของเรามีที่ตัวสวิตช์ไฟค่ะเดี๋ยวแต่พาคุณแอนดี้ไปดูที่สวิตช์ไฟตรงด้านนู้นนิดนึงค่ะ
ทำไมฮะ เอาสิไปสิไปสิ
ตรงนี้ค่ะจะเป็นระบบ
นี่ฮะ
touch screen ตรงนี้อ่าโชว์เลย
อ๋อ
ตรงนี้เราทำรองรับตัว Home Automation ด้วย เป็น Modern Lifestyle ค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดไฟเปิดแอร์ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้
จริงเหรออันนี้คือให้ด้วย
จริงค่ะ อันนี้ให้ด้วยค่ะ
และตัวล็อกเองก็เป็นแบบทัชสกรีน
ตัวล็อกตรงนี้จะเป็นแบบ passcode เป็นคีย์การ์ดแล้วก็ใช้เป็น manual ได้
อ๋อโอเค
อืมค่ะ
นะโอ้โหก็ให้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะมาถึงห้องนอนสุดท้ายของเรา
ค่ะ อ่าถึงห้องนอน
นี่เลยครับ
ห้องนอนตัวนี้จะมาพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าให้นะคะซึ่งเป็นขนาดความลึกอยู่ที่
อ๋อนี่ให้
เจ็ดสิบเซนติเมตรสามารถวางพวกกระเป๋าเดินทางได้สบายเลย
โอเค เป็นไงคุณผู้ชมชอบไหมฮะ อ่ะถ้าชอบแบบนี้ผมว่าไปคุยราคากันดีกว่า
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
เชิญครับ สุดยอดคุณผู้ชมครับมาดูแล้วนะฮะก็รู้สึกชื่นชอบนะครับแล้วก็ยิ่งได้มาเจอคุณต่ายด้วยเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเสียงคุณนี่ทำให้รู้สึกว่าอยากมาอยู่ที่นี่มากเลยเข้าคอนเซ็ปต์ที่นี่จริงๆฮะเชื่อมต่อได้ทุกอย่างเนี่ยมองไปจากตรงนี้นะฮะคุณดูสิคุณมีทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แมคโดนัลล์ก็มีธนาคารก็มีนะห้างสรรพสินค้าก็มีที่อยู่ในโซน area ของ Wisdom
ใช่ ซึ่งต่อไปจะไม่มีแค่นี้นะคะ จะมีมากกว่านี้ในส่วนของ shopping mall ที่เป็นโซนด้านหน้าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
โอ้
อ่า
ยสบาย
ร้านค้าก็จะเป็นแนวแบบเทรนด์เทรนด์ชิคๆนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกแบงก์ service ก็น่าจะครบครันเลยล่ะค่ะ
เยี่ยมเลยทีเดียวอ่ะหลายคนถามว่าแล้วจะมากันยังไงที่นี่
ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ตรงนี้เราจะมีอำนวยความสะดวกสร้างสกายวอล์คค่ะ คุณแอนดี้จาก บี ที เอส ปุณณวิถี มาเชื่อมเข้ากับตัว shopping mall ด้านหน้าเลย
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดินทางสะดวกสบายมาก
ว้าว
หรือว่าถ้าในอนาคตเนี่ยคุณแอนดี้ใช้เป็นจักรยาน
ครับ
สามารถปั่นเชื่อมเข้ากับตัว shopping mall เราได้เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในตัว shopping mall เนี่ยเรามี Wisdom Track ค่ะ เป็นเลนจักรยานลอยฟ้า Multi Level ค่ะ ในตัวของพื้นที่ของอาคารเลยประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
เลิศมากเลยเลิศมากเลย
อืมทันสมัยค่ะ
สุดยอดแล้วอยู่สุขุมวิทคุณผู้ชมครับร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ไกลเลยนะฮะแล้วก็สำคัญก็คือการเดินทางสะดวกสบายขนาดนี้ตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเริ่มก่อสร้างแล้วค่ะสำหรับเฟสแรกนะคะ ซึ่งจะกำหนดแล้วเสร็จเนี่ยก็คือมิถุนาปี หกหนึ่ง เลย
อ๋อ
ก็หลังจากนี้สักประมาณ สาม ปีได้
สามปีได้
ใช่ค่ะ
ซื้อลงทุนไว้ก่อนเลยผมว่า
ใช่ค่ะ
จะจะอยู่เองก็ได้
ใช่
จะปล่อยเช่าก็ดีเก็งกำไรโอ้สบายหรือเลยทีเดียวนะครับและคราวนี้เอ่อเฟสสองล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เฟสสองเรา plan เร็วๆนี้ละค่ะที่จะมีเปิดขาย อ่า
ก็คือหมายความว่าหมายความว่าเฟสหนึ่งนี่ก็กำลังจะหมดแล้ว
น่าจะ ใช่ค่ะ
หรือหรือยังไง
เหลือเพียงแค่ สามสิบ ยูนิตสุดท้ายแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับรีบกันหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่รู้มาเลทไปหรือเปล่า
ค่ะ ยังมีห้องสวยๆให้เลือกอีกเยอะเลยค่ะมีใช่
ยังอยู่นะฮะ
ยังมีตั้งแต่
ทุก type
ทุก type เลยค่ะ
นะครับก็รีบมาดูแล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาครับ
ราคาตอนนี้สำหรับ หนึ่ง ห้องนอนนะคะ สตาร์ทอยู่ที่ สามจุดสาม ล้าน
อืมโอเคนะ
อ่า ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้แพงมากค่ะ
ไม่ได้แพงมาก
ใช่ใน location แล้วก็สิ่งที่จะได้
นะฮะกับ ใช่เลย
ค่ะ
แล้วไป max สุดเลยประมาณเท่าไหร่ฮะ สามจุดสามถึง
max สุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าค่ะ
ห้าจุดเก้า
ใช่ค่ะ
โอเคนะผมว่าเป็น reasonable price นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แพงจนเกินไปผมว่ารับได้อยู่แต่รีบมาดูกันก่อน
ค่ะ รีบมาดูกันก่อนเลย
สามสิบยูนิตสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายครับให้คุณต่ายที่มีเสียงไพเราะน่าเป็นดีเจเป็นแอร์โฮสเตสไหม
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ฝากถึงคุณผู้ชมเลยครับ
ค่ะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะ ตอนนี้เราเหลือเพียง สามสิบ ยูนิตสุดท้ายแล้ว ก็มีให้ลูกค้าเลือกทั้งแบบ หนึ่ง ห้องนอน แล้วก็เป็นแบบ Flexi Two Bed ที่พาคุณแอนดี้ไปชมนะคะ ลูกค้าจะได้ความครบครันเลยค่ะ นอกจากที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ย จะได้ทั้งสังคมสุขภาพด้วยนะคะ ครบครันเลยค่ะ
ผมว่าใครมานะครับที่นี่นะครับเจอคุณต่ายผมบอกแล้วว่าคุณต้องซื้อครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Say bye bye ปีนี้กันดีกว่านะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ และอย่าลืมนะครับ ปีหน้าปีวอก ปีลิงครับ ทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาขยันขันแข็งนะมีพลังเยอะๆเหมือนผมครับ จะได้ทำงานเยอะๆ มีเงินเยอะๆ และก็ไปซื้อที่อยู่อาศัยของคุณตามใจชอบเลยทีเดียว ปีนี้ใครไม่ได้ซื้อปีหน้าต้องได้อย่างแน่นอนครับ Home Buyers Guide ก็ยังดำเนินนะฮะในการที่จะทำรายการดีๆนะครับเพื่อที่ให้คุณเนี่ยไปดูทำเลเด่นๆ โครงการดีๆ ไปพร้อมกับผมครับแอนดี้เคมิบุ๊กวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวย ลาไปก่อน สวัสดีครับ